บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับองค์ประกอบพระไตรปิฎก ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเห็นหน้าครูแล้วเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะว่าครูจะพานักเรียนไปท่องโลกท่องโลกของครูไม่ต้องขึ้นเครื่องบินค่ะท่องโลกในนี้คือการท่องโลกแห่งแสงธรรมนะคะแสงธรรมที่ครูได้บอกนักเรียนไปเยอะแล้ววันนี้ครูเติมพลังความดีของนักเรียนนะคะด้วยด้วยแสงธรรมแห่งพระไตรปิฎกนะคะเป็นเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันเรามาดูกันพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ค่ะเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่พระพุทธศาสนาเนี่ยได้บรรจุคำสั่งสอนหลักธรรมต่างๆของพระพุทธเจ้านะคะที่เราเรียนรู้กันไปนะสิ่งที่พระองค์นั้นตรัสและสอนก็ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือศาสนิกชนทุกคนได้ศึกษาค้นคว้าและนำเอาไปประพฤติปฏิบัตินะคะพระไตรปิฎกมีสิ่งที่เราควรศึกษานะคะดังนี้คือข้อหนึ่งองค์ประกอบของพระไตรปิฎกองค์ประกอบของพระไตรปิฎกนั้นแบ่งออกเป็นสามหมวดด้วยกันนะคะว่าด้วยเรื่องพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกนะคะทั้งสามเรื่องนี้เป็นเรื่องในพระไตรปิฎกนั้นเราเรียนรู้เราเข้าใจนะคะแต่นักเรียนอยากจะลึกซึ้งมากกว่านี้นักเรียนไปสามารถศึกษาได้ตอนนี้ครูว่าเป็นเรื่องคร่าวๆให้นักเรียนฟังและสามารถนำเอาไปเอ่อเป็นพื้นฐานได้นะคะในการจะเรียนรู้ต่อไปพระวินัยปิฎกคืออะไรพระวินัยปิฎกก็คือหมวดที่ว่าเรื่องของพระวินัยสงฆ์นะคะพระวินัยก็คือคำสั่งสอนของบัญญัติในเรื่องของความประพฤติปฏิบัตินะคะขนบธรรมเนียมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของพระภิกษุสงฆ์และพระภิกษุณีสงฆ์จำได้ไหมคะพระภิกษุณีสงฆ์อยู่ในสมัยพระพุทธกาลมีนะคะในบางประเทศครูก็ได้ยินว่ามีเหมือนกันแต่บ้านเรานะคะก็ยังไม่ได้จัดให้มีพระภิกษุณีสงฆ์ยังนะคะของเรายังไม่มีแต่มีคนที่เอ่อเหมือนกับ นับถือแล้วก็แต่งกายนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตมีค่ะแต่ว่าในประเทศไทยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ยกให้เป็นนะคะว่ามีพระภิกษุณีนั้นตรงนี้ สมัยพุทธกาลมีฉะนั้นภิกษุสงฆ์และภิกษุณีก็จะต้องยึด พระวินัยปิฎก นะคะในการปฏิบัติตนและระวังศีลอย่างมาก นะคะ ก็แบ่งคัมภีร์ออกเป็นห้าคัมภีร์ด้วยกันในห้าคัมภีร์ก็คือ นะคะอาปามะจุปะ ชื่อสั้นๆย่อๆเอาแต่ข้างหน้ามาไม่ต้องไปลึกซึ้งอยู่ข้างในเพราะไม่ได้ใช้นะคะจะใช้จริงๆตอนที่นักเรียนอยากจะไปศึกษานักเรียนไปศึกษาจริงๆจังๆตอนที่นักเรียนโตขึ้นไปหรือเออเป็นเด็กๆก็ศึกษาได้นะคะถ้าอยากรู้จริงๆเปิดเลยค่ะ Google นะคะดูได้เลยลึกซึ้งลงไปได้เลยแต่ถ้าใครเอ่ออยากได้แค่นี้โอเค นะคะเพราะไม่ได้เอาไปใช้สอบอะไรเยอะแยะนะคะแค่ผ่านๆเนาะอ่าต่อไปนะคะพระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎกเนี่ยเป็นหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของพระสูตร พระสูตรก็คือพระธรรมเทศนาต่างๆของพระพุทธองค์เป็นคำบรรยายธรรมต่างๆเป็นคำตรัสของพระพุทธองค์เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์ที่ตรัสแก่บุคคลต่างๆ ตามโอกาสตามความเหมาะสมอย่างเช่นไปเจออะไรอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็อาจจะ โปรดสอนนะคะ เอ่อแล้วก็พอสอนเสร็จปุ๊บพวกเขานำเอามาปฏิบัติมาประพฤติตนก็จะ หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงสุดท้ายนะคะพวกนั้นก็สามารถบรรลุธรรมได้นั่นแหละค่ะพวกนี้ก็ถูกเก็บเอาไว้ในพระสุตตันตปิฎกนะคะเป็นเรื่องราวในพุทธกาลนั่นเองนะคะในเรื่องชาดกต่างๆก็ใช่เหมือนกันนะคะเรื่องเล่าต่างๆนะคะก็เก็บเอาไว้ในพระสุตตันตปิฎกฉะนั้นก็มีว่าด้วยคัมภีร์ห้าเล่มชื่อต่างกันนะคะมีทีมะสังอังขุชื่อย่อนั้น นักเรียนอยากรู้ไปหาดูเอาได้นะคะ และ สุดท้าย ของหมวดนี้ก็คือหมวดที่สามพระอภิธรรมปิฎก พระอภิธรรมปิฎกเป็นเรื่องที่ว่าด้วยหลักธรรมต่างๆซึ่งเป็นวิชาการ นะคะเป็นวิชาการเป็นคำบรรยายเป็นหลักวิชาการล้วนๆเลยนะคะไม่เกี่ยวกับบุคคลไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ ต่างๆเลยไม่เกี่ยวเอาแต่หลักธรรมจริงๆนะคะซึ่งเป็นหลักวิชาการล้วนๆที่พระองค์ทรงตรัสทรงสอนแล้วก็เอามาบรรจุเอาไว้ในในหมวดนี้ก็คือพระอภิธรรมปิฎกนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดคัมภีร์ด้วยกันก็คือ สังวิทาปุกะยะปะเจ็ดคัมภีร์นะคะ นี่แหละค่ะก็คือในเรื่องขององค์ประกอบของพระไตรปิฎก องค์ประกอบพระไตรปิฎกเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะในพระไตรปิฎกมีอะไรอีกมีความสำคัญของพระไตรปิฎกที่เราต้องเรียนรู้พระไตรปิฎกมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนหลายๆด้านหลายๆประการด้วยกันนะคะ ดังนี้คือหนึ่ง พระไตรปิฎกอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในฐานะเป็นองค์พระศาสดาของชาวพุทธ ถือเป็นพระดำรัส ดำรัสก็คือคำพูดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นพระไตรปิฎกก็เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือพระศาสดานั่นเอง นะคะ สองเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา รากแก้วหมายถึงอะไรแล้วเรียนเรียนเรื่องเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะต้นไม้นะมีรากเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมีรากแก้วรากฝอยรากแขนงใช่ไหมคะแล้วรากอะไรล่ะคะที่มันแข็งแรงที่สุด รากแก้วเพราะรากแก้วนั้นยังลึกลงไปในพื้นดินและยึดลำต้นให้ต้นนั้นต้นไม้นั้นแข็งแรงเหมือนกันค่ะ พระไตรปิฎกก็เหมือนรากแก้วที่ยังลึกลงไปในจิตใจของคน นะคะให้คนนั้นมีความแข็งแรง แข็งแรงไม่ใช่พละกำลังนะคะแข็งแรงทางอารมณ์แข็งแรงแข็งแรงทางจิตใจ นะคะเป็นรากแก้วพุทธศาสนาไม่ให้มันล้มกลืน ทำไมล่ะคะศาสนาพุทธถึงอยู่มาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีเพราะอะไรล่ะคะเพราะนี่คือรากแก้วไงคะมีพระไตรปิฎกเป็นรากแก้วที่สำคัญ เป็นต้นกำเนิดนะคะของคำสอนของพุทธศาสนาและก็เป็นหลักค้ำจุนพุทธศาสนาให้ยั่งยืน ฉะนั้นนะคะ ไม่ผิดคำว่ารากแก้วเลยค่ะ นะคะข้อสามเป็นมรดกอันล้ำค่าของพระพุทธศาสนา มีการสืบทอดต่อๆกันมาคำว่ามรดกก็คืออะไรก็คือการสืบทอดนะคะส่งมอบ นะคะ มีแนวคิดมีแนวปฏิบัติของพุทธศาสนิกชน ที่ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามหลักคำสอนในพระไตรปิฎก เห็นไหมคะฉะนั้นมรดกนี้พระพุทธองค์ทรงมาให้ใคร ทรงมาเป็นพระธรรม คำสั่งสอนที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้รับ ก็คือพระสงฆ์มาเผยแพร่ผู้รับก็คือพวกเรานะคะเมื่อรับมาแล้วเราก็เป็นผู้สืบทอดมรดกนั้นด้วย นะคะนั้นครูเชื่อ เชื่อว่านะคะศาสนาพุทธ ไม่มีวันจะสูญสลายมีแต่จะเจริญงอกงามไปเรื่อยๆนะคะเพราะมี คนรับมรดกอย่างพวกเรา นะคะ ข้อสี่เป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่จริงไหม เป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่สิคะก็เล่าเรื่องตั้งแต่ตำนานพุทธกาลต่างๆนานามาเยอะแยะในเรื่องต่างๆนั้นถูกบันทึกเอาไว้ เก่าแก่มาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วจะมีอะไรเก่ากว่านี้อีกล่ะลูกไม่มีแล้วนั้นพระไตรปิฎกที่ถูกบันทึกเอาไว้นี้ถูกบันทึกด้วยภาษาบาลีนะคะเป็นคำสั่งสอน เป็นคำอธิบายเป็นคัมภีร์เป็นหนังสือเป็นตำรา นะคะที่นักปราชญ์ต่างๆอาจารย์ต่างๆก็มาศึกษาค้นคว้าและครูก็ทราบมาว่ามีฝรั่งหลายคนเลยนะคะที่เรียนรู้ดาราฝรั่งฮอลลีวูดก็เรียนรู้ ในในเรื่องของ เอ่อ ศาสนาพุทธแล้วก็เปลี่ยนแนวความคิดนะคะเปลี่ยนความคิดจากเดิมเนี่ย หลายๆคนที่เขาไม่ยึดในศาสนาเขาก็เปลี่ยนความคิดมานับถือศาสนาพุทธนะคะก็เป็นสิ่งที่ น่ายินดีเพราะศาสนาพุทธไม่ใช่เป็นของสัตว์ไม่ใช่เป็นของประเทศไหนประเทศหนึ่งแต่เป็นของ บุคคลนะคะที่มีความเชื่อมั่นศรัทธาและต้องการที่จะ รับนะคะรับเอามาแล้วก็ปฏิบัติประพฤติตนให้อยู่ในพระธรรมวินัยนะคะนี่แหละ นะคะก็คือสิ่งที่ดีงาม ที่สุดนะคะของศาสนาพุทธ ข้อห้าเป็นแหล่งวิทยาการทางพุทธศาสนา นะคะเช่นมีการบันทึกหลักฐานเกี่ยวกับลัทธิต่างๆความเชื่อศาสนาปรัชญาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆวัฒนธรรมเรื่องราวเรื่องถิ่นฐานต่างๆนะที่อยู่ในแว่นแคว้นนั่นแว่นแคว้นนี้เราก็ได้ศึกษาจากอะไรจากพระไตรปิฎก แล้วใครล่ะคะจะมาบอกเราได้เพราะว่าเหตุการณ์ผ่านๆมาเป็นตั้ง สองพัน กว่าปีไม่มีใครมาบอกเราได้ ใช่ไหมคะอืมนั้นนี่แหละค่ะสืบทอดต่อๆกันมาจากการบันทึกในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็เอามาศึกษาค้นคว้าอ๋อมีวัฒนธรรมแบบนี้นะมีลัทธิแบบนี้นะในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะโอ้มีอันนี้มีอันนั้นรู้เพราะอะไรเป็นวิชาการไงคะเป็นแหล่งวิชาการที่เราเรียนรู้ นะคะ นี่คือความสำคัญของพระไตรปิฎกและข้อหก เป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณี นักเรียนจะเห็นได้ว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ไว้ทั้งหมดเลยทำให้ชาวพุทธทุกคนเนี่ยนะคะรวมทั้งคนในศาสนาอื่นๆที่อยากจะเรียนรู้และมาศึกษาหาความรู้เนี่ยรู้ที่มาที่ไปของพุทธศาสนาและรู้อย่างกว้างขวางรู้อย่างลึกรู้อย่างเข้าใจถึงแก่นแท้นะคะเพราะอะไรเพราะ ใน คัมภีร์พระไตรปิฎกนั้น มีเรื่องราวต่างๆมากมายและผู้ที่จะเรียนรู้ก็จะต้อง พยายามศึกษา นะคะค้นคว้านักเรียนคะ มีเรื่อง นะคะมีเรื่องเล่ากันมาว่าในสมัยพุทธกาลนั้นมีการสังคายนาครั้งแรก นะคะโดยพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ยไป แจ้งในที่ประชุมให้ทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้มีการยกเลิก นะคะสิกขาบางบท สิกขาก็คือศีลนั่นเองนะคะ ให้ให้ยกเลิกไปบ้างเสียเล็กน้อย พระอานนท์มาบอกอย่างนี้นะคะคำว่าเล็กน้อยเนี่ยก็เลยทำให้พระเราพระภิกษุสงฆ์ตรงนั้นตอนนั้นก็งงกันว่าเอ๊ะคำว่าเล็กน้อยเนี่ยมันคืออะไร ก็ ตีความกันไม่ได้นะคะทำยังไงล่ะถึงคำว่าเล็กน้อยมันมันเล็กน้อยขนาดไหนนั้นก็อยากจะเอ่อมีการ ยกเลิกแต่ก็ทำไม่ได้เพราะคำว่าเล็กน้อยนี่ตีความไม่ได้ก็เลย ไม่ทำดีกว่าผ่านไปก่อนทำให้ พระไตรปิฎกนี้นะคะที่พระอานนท์ตั้งใจจะให้มีการยกเลิกบางบทเนี่ยนะคะตามพระดำรัสของพระพุทธองค์เนี่ยถูกเก็บไว้ก่อนจนกระทั่งพระพุทธเจ้านั้นเสด็จปรินิพพานไป พระไตรปิฎกก็เลยยังไม่ได้มีการยกเลิกบางบทไปมันก็ผ่านพ้นไปนะคะผ่านพ้นไปเลยไม่ได้ถอดนะคะสิกขาบทใดๆทั้งสิ้นออกในขณะนั้น นะคะฉะนั้น เราก็มาสรุปได้ว่า คำสอนในพระไตรปิฎกของพระพุทธองค์นั้นที่พระองค์นั้นตรัสรู้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ว่าพระองค์จะยึดนะคะห้ามเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เลยพระองค์อนุญาตให้เปลี่ยนได้ แสดงว่า ให้เห็นว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่คัมภีร์ที่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์แตะต้องไม่ได้ใครก็จับใครก็แตะต้องไม่ได้ต้องใส่หิ้งบูชาเอาไว้ไม่ใช่เลยนะคะเป็นคัมภีร์ที่เข้าใจ แล้วก็ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยมีการเปลี่ยนแปลงของ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องทำให้ให้เท่าทันสถานการณ์และเหตุการณ์ ต้องบอกเลยค่ะพระพุทธเจ้านั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้เลย นะคะเพราะอะไรเพราะเรียนรู้ยอมรับทดสอบทดลองนะคะและพระองค์นั้นก็มีความคิดที่เกินคนในยุคเก่าๆนั้นมากมายนะคะพระองค์มีความคิดกว้างขวาง บอกตรัสบอกกับพระอานนท์ว่าให้เปลี่ยนแปลงได้แต่นั่นเป็นเรื่องของคณะสงฆ์ทั้งหลายแหละที่ที่ตีความไม่ได้ว่าไอ้คำว่าเล็กน้อยเนี่ยต้องเล็กแค่ไหนถ้าเดี๋ยวทำไป มันไม่ถูกต้องก็เลยหยุดกันนะคะแต่นักเรียนคะ เมื่อมีกฎบัญญัติบอกว่าเปลี่ยนแปลงได้ก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยนะคะนั่นก็คือการทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะคะมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎกอยู่เป็นเนืองๆเป็นเป็นระยะระยะนะคะตั้งแต่สมัยพุทธกาลหลังจากสมัยพุทธกาลมาก็มีการเปลี่ยนแปลงมาจนกระทั่งถึง ปัจจุบันมีการชำระพระไตรปิฎกมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎกเห็นไหมคะฉะนั้นพระไตรปิฎกไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธองค์บอกว่าเอาไปเก็บไว้บนหิ้งแล้วบูชาแต่ทุกคนเอามาเรียนรู้จับต้องได้เนี่ยค่ะคือวิทยาศาสตร์ นะคะเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเลยเนาะ ฉะนั้นคุณค่าหรือประโยชน์ที่เราได้รับจากการศึกษาพระไตรปิฎก ในภาพรวมก็คือการมีความรู้ความเข้าใจ หลักพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ปฏิบัติได้ถูกต้องเพื่อให้เรารับผลในการปฏิบัตินั้นได้อย่างเต็มที่ ความรู้ต่างๆที่บรรจุในพระไตรปิฎกนั้นจะมีผู้สนใจเอามาศึกษาค้นคว้าแล้วก็นำมาเผยแผ่ นะก็จะทำให้ศาสนา พุทธของเรานั้นยั่งยืน นะคะ คลิปนี้ คงทำให้นักเรียน หลายๆคนเข้าใจและเลิกหวั่นไหวกับความเชื่อว่าคนเราจะเรียนรู้พระไตรปิฎกต้องเป็นพระหรือไม่ก็ต้องแก่ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไม่จำเป็นหรอกค่ะเราเข้าถึงพระธรรมในพระไตรปิฎกได้เราเข้าใจใน หลักธรรมของพระไตรปิฎกได้ครูเชื่อค่ะ ว่า มนุษย์เราอะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่จะเราจะเรียนรู้ไม่ได้ มันอยู่ที่การเริ่มต้น ฉะนั้นการเริ่มต้นโดยการศึกษา เป็นการนำไปสู่แสงแห่งพลังชีวิตของเรา นั้นครูเชื่อถ้าเราเลือก ที่จะมีออร่าสุขใสมีพลังชีวิตนะคะแห่งพระธรรมมานำชีวิตของเรา เราจะพบแต่ความสุข สวัสดีค่ะ